เมืองไทยเนี่ยเราไม่เคยได้ยินคำนี้นะคะ Property Backed Loan นะคะเป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าค่อนข้างใหม่ต่างประเทศเองอาจจะคุ้นเคย แต่ว่าเมืองไทยอาจจะรู้สึกว่าเออไม่เคยได้ยินเลย อธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ก็คือจริงๆแล้ว Property Backed Loan ค่ะ อย่างที่คุณเฟิร์น mention สักครู่นะคะเอ่อจริงๆแล้วที่ต่างประเทศเนี่ยทำกันค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะสำหรับกลุ่มลูกค้าที่เป็นลูกค้า private banking นะคะเอ่อ
ค่ะ
property backed loan เนี่ยมีไว้สำหรับลูกค้าที่มีที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นที่ดินโกดังเอ่อโรงงานหรือว่าคอนโดนะคะ
ค่ะ
เอ่อมีทิ้งไว้นะคะ ไม่ได้คิดว่าจะขาย
อืม
นะคะ อยากที่จะนำมา turn เป็นสภาพคล่องเพื่อนำไปลงทุนต่อเนื่อง
ค่ะ
Property Backed Loan เนี่ยไม่ได้เหมือนกับ mortgage หรือว่าเอาที่ดินมาเอ่อ
อืม
collateral แล้วก็เอาไปเอ่อลงทุนเอ่อเอาไปทำพวก corporate นะคะ ไม่ใช่ อันนี้ต้องเอาไปลงทุนเท่านั้น
ค่ะ
ก็คือเป็นการช่วยเสริมความมั่งคั่งให้กับกลุ่มลูกค้าค่ะ
อืม ทีนี้ถ้าเราดูแล้วนะคะ Property Backed Loan ที่บอกว่าเป็นการเปลี่ยนนะคะสำหรับเรื่องของที่ดินบางอย่างเนี่ยมาเพิ่มสภาพคล่องสิทธิ์ของตัว property หรือว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นยังเป็นของลูกค้าถูกต้องไหมคะ
ต้องพูดอย่างนี้ค่ะ ตัว property ต่างๆ หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ที่นำมาทำ property backed loan เนี้ยนะคะ จะถูกจดจำนองให้กับธนาคารนะคะแต่ถามว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าโลนเนี้ยหรือว่าเงินกู้เนี้ยหมดหมดลงอะนะคะ
ค่ะ
ตัวอสังหาริมทรัพย์เนี้ยจะถูกโอนกลับไปให้กับลูกค้า
อืม
ค่ะ
เหมือนเปลี่ยนอสังหาเป็นสภาพคล่องชั่วคราวก่อนถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าธนาคารเนี่ยเราจะไม่ได้นำอสังหาเนี่ยไปขายให้ใครนะคะ
อืม
เราแค่จดจำนองเอาไว้
ค่ะ
เพื่อเทิร์นออกมาเป็นเงินกู้นะคะ
อ่า
แล้วเงินกู้เนี้ยค่ะถ้าทำกับไทยพาณิชย์นะคะต้องขอความกรุณาค่ะ มาลงทุนผ่านไทยพาณิชย์นะคะซึ่งการลงทุนกับไทยพาณิชย์นะคะ
ค่ะ
สามารถลงทุนได้ทุกๆตราสารนะคะไม่ว่าจะเป็นหุ้นหุ้นกู้นะคะหรือแม้ว่ากระทั่งกองทุนหรือการลงทุนต่างประเทศก็ตามค่ะ
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ย เอส ซี บี Private Banking เองอะค่ะ เราเนี่ยสามารถทำให้ทุกคนเนี่ยลงทุนได้ไม่ใช่เฉพาะกับผลิตภัณฑ์ของไทยพาณิชย์เท่านั้นนะคะแต่เราเป็น
ค่ะ
Open Architecture นะคะ
อือหือ
สามารถลงทุนได้ผ่านทุกๆตราสารและทุกๆบลจ.และก็ทุกๆประเภทผลิตภัณฑ์ค่ะ
อืมแล้วลูกค้าต้องรับความเสี่ยงได้สูงหรือเปล่าต้องเป็น sophisticated investor คือต้องมีความรู้ความเข้าใจมากน้อยแค่ไหนคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้านะคะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ อย่างเมย์ขอเรียกยกตัวอย่างให้คุณเฟิร์นพอเห็นภาพ
ค่ะ
สมมุติว่าคุณเฟิร์นมีที่ดินว่างเปล่าสักหนึ่งร้อยมูลค่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ
เอามาทำ property backed loan กับเมย์เนี่ย คุณเฟิร์นก็จะได้เงินกู้ไปประมาณสักเจ็ดสิบล้านนะคะ
อือหือ
ตัวเจ็ดสิบล้านเนี่ยก็นำมาให้ทางทีมเมย์นะคะ สามารถที่จะ advise ให้ได้ว่าจะเอาเงินเนี้ยไปลงทุนอะไร นะคะ การลงทุนเนี่ยมันก็มีความหลากหลายค่ะ
อืม
ถ้าคุณเฟิร์นบอกว่าเอออยากได้แบบความเสี่ยงจำกัดนะคะเอ่อเราสามารถนำเงินเนี้ยไปลงทุนในพวกตราสารหุ้นกู้
ค่ะ
คือตราสารหนี้
อืม
พวกบอนด์ต่างๆ
อืม
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันเนี้ยความเสี่ยงก็จะจำกัดนะคะ
อ๋อ
โดยเฉพาะถ้าเกิดเราเลือกเรตติ้งสูงๆ ความเสี่ยงก็จะยิ่งจำกัดเข้าไปอีกนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณเฟิร์นมีวิวชัดเจน
ค่ะ
เช่นช่วงนี้จีนจะมาแน่ๆแล้วนะคะ
ค่ะ
คุณเฟิร์นก็สามารถนำไปลงทุนในกลุ่มพวกหุ้นจีนได้ใช่ไหมคะ
อือฮึ
อันนี้ความเสี่ยงก็จะสูงขึ้น
อา
หรือบอกว่าเออ global จะมาไปลงพวก วัน ยู จี จี หรือว่า G-Op แบบนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ อา แล้วตัวดอกเบี้ยเงินกู้ล่ะคะ มากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะต้องลงทุนให้คุ้มความเสี่ยง เอ่อ ให้คุ้มตัวต้นทุนหรือเปล่าคะคุณเมย์
ถูกต้องเลยค่ะ ต้องบอกว่าเอ่อ structure นี้หรือว่า product นี้เนี่ยนะคะ เราพยายามดูแลให้ท่านที่มาลงทุนกับเราเนี่ย
อืม
สามารถที่จะได้ spread หรือว่าดอกเบี้ยรับมากกว่าดอกเบี้ยจ่ายนะคะถ้าถามเมย์ว่าเอ๊ะต้นทุนของการกู้เงินครั้งนี้จะเป็นเท่าไหร่
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าค่อนข้าง competitive มากนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าขออนุญาตไม่บอก
ไม่บอกตัวเลข
ดอกเบี้ยตอนนี้เพราะมันขึ้นอยู่กับใช่เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับอสังหาริมทรัพย์นั้นๆนะคะ
อา ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วมีจำกัดประเภทคะว่าต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์แบบไหน หรือว่าอยู่ในพื้นที่ใด
ค่ะเอ่อต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะว่าถามว่าจำกัดไหมเนี่ยเราค่อนข้าง open นะคะแต่ว่าเอ่อ
ค่ะ
location ของอสังหาริมทรัพย์หรือประเภทของอสังหาริมทรัพย์นะคะจะเป็นตัวกำหนดว่าจะสามารถออกมาเป็นเอ่อวงเงินกู้เท่าไหร่
อืม อืม
นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดท่านไหนสนใจคุณเฟิร์นสนใจหรือใครสนใจเนี่ยส่งผืนอสังหาริมทรัพย์มาให้เราดูก่อนได้
ค่ะ อือฮึ
แล้วเราจะสามารถแจ้งกลับไปว่าอ๋ออันนี้เนี่ยเอ่อออกมาเป็นวงเงินกู้เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ ระยะเวลาในการกู้เงินล่ะคะ กรอบขึ้นอยู่กับอสังหาริมทรัพย์และวงเงินและดอกเบี้ยด้วยหรือเปล่า หรือว่าเราสามารถยืดหยุ่นได้แค่ไหน มี มี เอ่อ ขั้นต่ำไหมคะ
ค่ะจริงๆต้องบอกว่าถ้าเกิดให้แนะนำนะคะเพื่อให้คุ้มกับพวกค่าใช้จ่ายต่างๆคือเมื่อสักครู่คุณเฟิร์นทัชไปแล้วแหละเรื่องดอกเบี้ยนะคะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำ property backed loan เนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วนเพิ่มเติมด้วยที่
อา
เมย์เองหรือว่าคนผู้กู้เองเนี่ยหรือว่าลูกค้าเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นคนกำหนดเช่น
ค่ะ อืม
ค่าใช้จ่ายกับสำนักงานที่ดินเป็นต้นนะคะ
ค่ะอะฮะ
หรือว่าพวกค่าโอนค่าจดจำนองเป็นต้นนะคะ
อืม
เหล่านี้เนี่ยถ้าให้ recommend เนี่ย วงเงินกู้ไม่ควรจะต่ำกว่าห้าสิบล้าน
อะฮะ
นะคะเพื่อให้มันคุ้มทุนทำไมไม่ถึงพูดแบบนี้เพราะว่าค่าใช้จ่ายพวกนั้นนะคะ
ค่ะ อืม
มันจะมีแคป
ค่ะ
ความหมายคือไม่ว่าจะ มูลค่าที่ประเมินหรือว่ามูลค่าอสังหาริมทรัพย์ประเมินเนี่ยจะสูงขนาดไหนก็ตาม
อืม
มันจะมี cap หรือว่ามีภาคบังคับว่าไม่
อืม
ราชการเนี่ยค่ะเขาจะเก็บไม่เกิน certain amount นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า
อืม
เป็นผืนที่ออกมาแล้ววงเงินกู้เนี่ยต่ำกว่าห้าสิบล้านเนี่ยสำหรับเมย์เนี่ยเมย์ไม่แนะนำแต่ถ้าเกิดลูกค้าหรือว่าอย่างคุณเฟิร์นเนี่ยสนใจเมย์ก็เมย์ก็จะอธิบายให้ฟังว่าอ๋อมีค่าใช้จ่ายแบบนี้นะคะ
ค่ะ อา ค่ะ
แต่ว่าถ้ารับได้เนี่ยเราก็โอเคค่ะ
ค่ะ
สำหรับ เทเนอร์หรือว่าระยะเวลาการกู้เงินนะคะวันนี้เนี่ยเราให้กู้ตั้งแต่หนึ่งปีไปจนถึงสามปีนะคะคือมากเพียงพอเพื่อรองรับกับการไปลงทุน
อื ม อืมค่ะ
ค่ะ
แต่มากกว่านี้ได้ไหมคะหรือไม่ได้แคปไว้ที่สามปี
ค่ะมากกว่านี้ณตอนนี้เนี่ยยังนะคะเพราะว่า
อา
เพราะว่าจุดประสงค์หลักของการกู้เงินครั้งนี้เนี่ยเพื่อไปลงทุนหรือว่าเพื่อ
ค่ะ อา
enhance wealth หรือว่าเพิ่มความมั่งคั่งนะคะ
อา
ถ้าเกิดเกินสามปีเนี่ย ไม่ว่าตอนนั้นตลาดมันจะผันผวนแล้วหมายถึงว่าเราไม่สามารถมองได้ว่าณวันนั้นน่ะทางของ
ใช่
market เป็นอย่างไรหรือว่าเราจะต้องสลับพอร์ตอย่างไรใช่ไหมคะ
ค่ะ อือฮึอือฮึ
ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยอยากจะขออนุญาต max ไว้ที่สามปีเพื่อช่วยเหลือกับลูกค้าแต่ถ้าเกิดสมมติว่าลูกค้าหรือว่าท่านไหนก็ตามเนี่ยสนใจจะเกินสามปีเพราะว่าจะเอาไปลงทุนในสิ่งที่ยาวกว่านั้นไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้ที่อายุเกินสามปีหรืออย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะก็สามารถนำมาคุยกันได้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ครบสามปีสามารถต่อได้ไหมคะคุณเมย์
ได้ค่ะแต่อย่างที่คุณเฟิร์นทราบนะคะมันก็จะมี
อา
risk นิดหนึ่งนะคะ risk ที่ว่าก็เหมือนที่เมื่อกี้คุณเฟิร์น mention สักครู่ค่ะถ้าเกิดว่าธปท.ขยับดอกเบี้ยค่ะ
อืม
เอ่อมันก็อาจจะมีการขยับดอกเบี้ย
อาเข้าใจค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เราเองในฐานะเอ่อคนที่เป็นผู้ให้สินเชื่อเนี่ยนะคะเราเอา asset หรือว่าอสังหาริมทรัพย์นั้นไปทำอะไรไหมคะ
ไม่ค่ะเราไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าหรือผู้กู้เนี่ยสบายใจได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่า
อ๋อ อ๋อ
ทุกอย่างเป็นไปตามกำหนดนะคะ ครบกำหนดแล้วชำระเงินต้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยอสังหาริมทรัพย์นั้นๆนะคะจะถูกส่งมอบคืนให้กับผู้กู้ค่ะ
ค่ะ งั้นเฟิร์นถามเพิ่มได้ไหมคะสมมตินะคะมีอสังหาริมทรัพย์มีที่ดินคอนโดมิเนียมหรือว่ารีสอร์ทก็ตามเนี่ยแต่มี operation อยู่คือยังคงเปิดดำเนินการอยู่สินทรัพย์แบบนี้มาสามารถทำ property backed loan ได้ไหมคะ
ค่ะสินทรัพย์เหล่านี้สามารถต้องต้องบอกว่าต้องปลอดภาระนะคะ
อา
หมายความว่าสินทรัพย์เหล่านี้ต้องไม่เป็นภาระหนี้กับที่ใดๆนะคะ
ค่ะ
สามารถนำมาทำ property backed loan ได้
อืม
แต่อย่างนี้ค่ะจุดประสงค์ของการทำ property backed loan ต้องกลับไปลงทุนนะคะลงทุนคือลงทุนเพื่อเพิ่ม
อา
wealth นะคะความหมายคืออะไรคือ
ค่ะ
เอายกตัวอย่างอย่าง resort operate เมื่อกี้นี้นะคะสมมติมาทำ
อือฮึ
property backed loan แล้วเนี่ย วงเงินสินเชื่อหรือวงเงินกู้เนี้ยไม่สามารถนำไปใช้ เพื่อประโยชน์ของการ operate ของ resort นั้นๆนะคะอันนี้จะผิดวัตถุประสงค์ค่ะ
อา ค่ะ
แต่ถ้าถามว่าเอาที่ดินตรงนั้นเนี่ย มา back ตัว loan อันนี้นะคะ แล้วพอได้วงเงินสินเชื่อหรือวงเงินกู้เนี่ยแล้วนำไปลงทุนในตราสารต่างๆเนี่ยอันเนี้ยสามารถทำได้ค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ ถ้าเทียบกับสินเชื่อประเภทอื่นอย่าง Lombard Loan เนี่ยนะคะ Property Backed Loan ดีกว่าโดยเปรียบเทียบยังไงบ้าง มีจุดต่างยังไงบ้างคะ
ค่ะตัว Lombard Loan นะคะ หลักๆเนี่ยเขาใช้ marketable security
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันของของ property backed loan เนี่ยอันนี้เราออกมาเพิ่มเติมเพื่อให้มัน comprehensive มากขึ้นหรือว่าครบวงจรมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือเช่นพวกอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่นิ่งๆนะคะถ้าเกิดว่าท่านไหนมีพวก marketable securities พวกหุ้นกู้หรือว่า term fund นะคะอย่างเนี้ยถ้าสนใจนะคะจะเอามา leverage หรือว่าเอามาทำ gearing อะนะคะเพื่อทำให้
ค่ะ
yield ของท่านดีขึ้นอันเนี้ยแนะนำให้ใช้ Lombard Loan
อืม
ค่ะ
ค่ะ ก็จะมีข้อแตกต่างกัน
อีกอันนึงนะคะ
ค่ะ เชิญค่ะ
ใช่ค่ะอีกอันนึงที่เมย์ว่ามันน่าสนใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ไทยพาณิชย์เนี่ยตัดสินใจออก product นี้นะคะเพราะว่าตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ยค่ะมันจะเริ่มมีภาษีที่ดิน
อ่าใช่ค่ะ
นะคะ ใช่ค่ะหลายๆท่านนะคะมีที่ดินอยู่ตั้งใจจะเป็นมรดกให้ลูกหลานหรือว่าตั้งใจจะซื้อเก็บไว้ไม่ได้คิดจะขายนะคะแทนที่จะปลูกแค่มะม่วงมะนาวกล้วยใช่ไหมคะ
อืม อืม อ่าใช่ ค่ะ
นำมาทำเงินใช่ค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ จุดเด่นของ Property Backed Loan ที่ เอส ซี บี มีถ้าเทียบกับคู่แข่งเนี่ยคืออะไรคะ
ค่ะเอ่อไม่ไม่อยากจะเอ่อไปเปรียบเทียบกับคู่แข่งนะคะเอาเป็นว่าจุดเด่นของเราแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นะคะจุดเด่นของเราคือหนึ่งค่ะเรามี flexibility มากกับกับเอ่อสิ่งที่จะไปลงทุนนะคะหรือว่าตราสารที่จะไปลงทุนเราไม่ได้มีความบังคับนะคะว่าเมื่อทำ
อือหือ
property backed loan กับเราแล้วเนี่ยจะต้องลงทุนในเฉพาะกองใดกองหนึ่งของไทยพาณิชย์เท่านั้นนะคะ
อืมค่ะ
เราค่อนข้างเปิดกว้างนะคะไม่ว่าจะอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปคือสามารถลงทุนได้ในหลายๆประเภทตราสารในหลายๆความเสี่ยงแต่แน่นอนค่ะลูกค้านะคะหรือว่าผู้ที่สนใจ
ค่ะ อือหือ
property backed loan เนี่ยจะต้องยอมรับความเสี่ยงที่เขาตัดสินใจจะไปลงทุนให้ได้ด้วย
อืม อืมอืมค่ะฝากไว้
ค่ะ อันที่สองค่ะ
อ่าเชิญค่ะ
ใช่ค่ะอันที่สองค่ะตัว property backed loan ของเราจุดแข็งของเราก็คือว่าเรามี flexibility ค่อนข้างสูง
อืม
นะคะหมายความว่าไม่ว่าจะเป็น tenor หรือว่าระยะเวลาการกู้ หนึ่งถึงสาม ปีแล้วก็อีกอันนึงคือถ้าเกิดสมมติจะต้องอยากจะเปลี่ยนแปลงและไม่อยากจะถือที่ดินแปลงนี้และหรือไม่อยากจะถืออสังหาริมทรัพย์นี้และอยากจะ
ค่ะ
prepay นะคะหรือว่าคืนวงเงินกู้เนี่ยเรายินดีให้ prepay โดยที่ไม่มีค่า penalty fee ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยความยืดหยุ่นของเราจะมีค่อนข้างสูงมากค่ะ
อืม ค่ะ ฝากไว้ให้กับคนที่สนใจหน่อยได้ไหมคะคุณเมย์ว่าถ้าเขาสนใจ Property Backed Loan นะคะ process วิธีการหรือว่าสิ่งที่เขาต้องทำมีอะไรบ้าง
ค่ะเอ่อถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะคะเอ่อง่ายๆเลยค่ะ
ค่ะ
ติดต่อที่ เอส ซี บี Private Banking ได้เลย เบื้องต้นถ้าอยากสอบถามนะคะว่า
อือฮึ
indicative terms หรือว่าเอ่อข้อเอ่อไม่ว่า indicative วงเงินกู้ หรือว่าราคาเบื้องต้นจะเป็นอย่างไรอะนะคะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยท่านเพียงแค่ถ่ายรูปเอ่อหน้าโฉนดส่งให้ private bank อาร์ เอ็ม ของท่านเอ่อไม่เกิน สาม วันค่ะ เราจะแจ้งกลับไปนะคะว่า indicative terms เนี่ยจะเป็นอย่างไร
อืม
พร้อมกับแนวทางการลงทุนค่ะ
อืม